เทศบาลเมืองลพบุรีลุยลอกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่พร้อมสั่งการเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์พายุโนรูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินต้องสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ทันทีเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้นายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีนำเครื่องจักรเข้าดูดโคลนเศษขยะที่อุดตันตามท่อระบายน้ำที่ชุมชนทะเลน้อยเพื่อให้น้ำได้ระบายน้ำได้ดีขึ้น และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับน้ำจากพายุฝนที่จะเข้ามาในพื้นที่โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ทีมเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองลพบุรี งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีลงพื้นที่ขุดลอกท่อระบายน้ำในชุมชนต่างๆที่เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้งเพื่อกำจัดสิ่งปฏิกูลสิ่งกีดขวางทางน้ำนอกจากนี้ได้เตรียมพร้อมรับมือการระบายน้ำในพื้นที่เพื่อให้ระบายน้ำได้คล่องขึ้นและจะไม่ท่วมขังอีกต่อไป นอกจากนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเช่นเครื่องสูบน้ำรวมทั้งกำลังของเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีก็มีความพร้อมในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ทันทีพร้อมกับการตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วประจำจุดเสี่ยงต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เคยมีน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ พร้อมให้การช่วยเหลือในทันทีเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าฉันไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดี เตือนให้รู้ ให้ทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน